สามจุดห้าเก้า บาย
ทำไมมันเข้าหัว
เขาเล็งหัวเขาเล็งหัว เขาเล็งหัว
พี่ไว
เขาเล็งหัว
จะบอกว่าแม่งยากมากเลยนะ
ใช่ แม่งบอสผมนี่ถ้าไม่ติดไม่เป็นโทรศัพท์นี่กูเฟี้ยงทิ้งไปแล้ว